จัดไปครับพี่ชายอยู่กับเดฟล็อกเป้านะครับ ก็จากการรายงานของเอลนาซองนาวนะครับกุนซือของเรอัลมาดริดก็แจ้งให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับเขาไม่อยู่ในแผนการนำทีมแล้ว ต้องบอกว่าโอ้โห หลังจากย้ายไปจากลิเวอร์พูลก็ไปตกนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเลยสำหรับเทรนต์ในการเป็นตัวสำรองในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวเขาค่อนข้างที่จะรั่วอยู่แล้วนะครับ แต่เกมรุกไม่มีใครปฏิเสธนะครับผมว่าเขาทำได้ดี แต่ในยุคของอาเบลัวนะครับผมพวกเขาต้องการแบ็คที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ โดยคู่แข่งในตำแหน่งของเทรนต์ก็คือลูคัส วาสเกสนะครับผมกับดานิเอล คาบาคาวซึ่งคาบาคาวก็ทำเกมรับได้ดีกว่านะครับอาเบลัวก็เลยแจ้งว่า เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมสำหรับเทรนต์นะครับโอ้โห ถือว่า เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเลยในการย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับ แต่เราก็ต้องลุ้นผมว่าอาเบลัวนะครับ จะได้คุมนานแค่ไหนสำหรับคุมเรอัลมาดริดนะครับกุนซือถาวรจะเป็นใคร แต่ที่แน่ๆในยุคของอาเบลัวนะครับเขาแจ้งเทรนไปแล้วว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการทีมของอาเบลัว แฟนๆหงแดงคิดเห็นกันยังไงนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับข่าวสารดีๆนะครับที่เดฟล็อกเป้าจะหยิบยกมาเสิร์ฟให้พี่ๆพบกันใหม่ครับในคลิปหน้า จัดไปกับเดฟล็อกเป้านะครับ